ราศีใดนะฮะที่จะได้รับคุณประโยชน์และก็มีโชคได้รับโชคจากดาวราหูได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับซึ่งหลักๆจะมีกันอยู่สี่ราศีนะครับแต่ถ้าท่านอยากรู้แล้วนะฮะว่าสี่ราศีที่พูดนี้จะดวงเฮงดวงปังเพราะราหูเป็นราศีของท่านหรือเปล่าอยากรู้แล้วนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับฝากเม้นนะครับว่าถูกใจสาธุน้อมรับคำทำนายสมหวังเป็นจริงอย่างเงี้ยนะครับเพราะคำทำนายดีๆอย่างนี้ถ้าท่านรับด้วยใจที่เบิกบานใจที่เป็นมงคลจิตที่เป็นกุศลสิ่งเหล่านี้จะดีอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะเม้นเลยนะครับและที่สำคัญนะครับในช่วงนี้นะฮะมีดาวย้ายไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์ดาวราหูนะครับต้องบอกว่าหลายท่านมีความกังวลใจรวมถึงนะครับรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นมันติดเดือดขัดนะบางทีก็บอกว่าดาวย้ายเนี่ยมันจะร้ายหรือเปล่าตรงนี้ไม่ต้องไปกังวลนะครับผมมีตัวช่วยนะฮะกำไลสิบสองราศีนะครับซึ่งอัคราสิบสองราศีนี้เรียกได้ว่าเอามาแก้ทางดาวย้ายเลยนะฮะทั้งสิบสองราศีใส่ได้รวมถึงมีคาถาหัวใจนะคาถาต่างๆสิบเอ็ดบทสลักอยู่ในนี้นะครับเรียกได้ว่าครบถ้วนจริงๆนะท่านใดที่ต้องการของสวยงามเครื่องประดับสวยงามต้องไม่พลาดที่จะเป็นเจ้าของนะครับและต้องบอกว่าทุกปัญหาดวงชะตานะครับผ่านพ้นไปได้แน่นอนเพียงใส่กำไลของผมนะครับวิธีการเป็นเจ้าของง่ายๆเลยนะครับกดที่ส่งข้อความเลยนะครับนะฮะกดส่งข้อความนะครับหรือพิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ผมจะติดต่อกลับไปหาท่านในราคาพิเศษนะครับดาวราหูนะฮะก็ได้โยกย้ายนะครับเข้ามาอยู่ในราศีกุมนะครับได้ตำแหน่งเกษตรแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าจริงๆก็ส่งผลดีอยู่หลายราศีเหมือนกันนะบางคนก็บอกว่าดาวราหูค้นทรัพย์ก็มีดาวราหูเป็นราพะเนี่ยอุ้ยเรื่องรงเรื่องราบดีเหลือเกินนะครับแต่จะมีราศีใดที่ให้คุณจริงๆเนี่ยนะฮะมีด้วยกันอยู่สี่ราศีครับหนึ่งราศีเมษนะฮะสองคือราศีพิจิกสามคือราศีมังกรสี่คือราศีกุมครับซึ่งต้องบอกว่าสี่ราศีนะฮะจะได้รับผลดีจากเกษตรของราหูซึ่งต้องบอกว่าดาวเกษตรราหูเนี่ยนะฮะเขามีกรอนไว้เลยนะครับคือราหูเป็นเกษตรจะชนะสงครามไม่ครามเขาก็หมายความว่าสี่ราศีนี้เมษพิจิกมังกรกุมนะครับถ้าท่านมีปัญหากับใครท่านจะชนะครับโต้เถียงกับใครเนี่ยคุณจะชนะครับคุณโต้เถียงกับใครเนี่ยคุณจะชนะคุณจะได้เปรียบอันนี้ถือว่าดีมากแข่งขันก็จะชนะครับจะมีคนช่วยเหลือคุณลับๆด้วยแต่ฮะสี่ราศีนี้นะฮะต้องระมัดระวังนะฮะเพราะคุณจะดื้อด้านครับเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงเป็นคนที่เรียกได้ว่าเหมือนกับอยู่ดีๆก็เหมือนเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองเลยนะฮะยึดถือความคิดตัวเองเป็นหลักเลยนี่แหละคือจุดอ่อนนะครับและต้องบอกครับในช่วงที่ดาวราหูเป็นเกษตรนี้สี่ราศีนี้นะฮะระมัดระวังเรื่องผมร่วงครับเพราะกรโบราณเขาบอกผมเผ้าเบาบางห่างโรคีก็คือระมัดระวังเรื่องผมร่วงนะฮะคิดมากนะครับนะระวังผมร่วงหัวล้านอะไรเงี้ยนะฮะตรงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบเรื่องเริงเชิงทหารในการรบก็หมายความว่าในช่วงนี้สี่ราศีเนี้ยเมษพิจิกมังกรกุมนะฮะจะชอบแบบไป ไปไฟกับคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นไฟทางคำพูดไฟทางโซเชียลทางคอมเมนต์เนี่ยระวังจะเกิดภัยเกิดโทษศัตรูหลบตัวปลีกเลี่ยงหลีกหนีนั่นหมายความว่าช่วงนี้นะฮะศัตรูหมู่มารจะหลบซ่อนนะครับจะทำอะไรคุณไม่ค่อยได้จะหลีกหนีคุณแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้คุณได้พึ่งพาอาศัยตรงนี้ของเขาเหลือจากผู้ใหญ่เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับเรียกได้ว่าเจริญก้าวหน้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับยังมีโชคลาภของการเสี่ยงโชคด้วยเล็กน้อยแต่ว่าอย่าไปเสี่ยงเยอะนะตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเรียกได้ว่าทำงานหรือทำอะไรช่วงกลางคืนจะดีกว่าช่วงกลางวันนี่นะฮะคือสี่ราศีนะครับที่ดาวราหูได้ตำแหน่งเกษตรและได้รับผลดีมีโอกาสได้รับโชคจากดาวราหูคือราศีเมษพิจิกมังกรและก็ราศีกุมครับ